ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
ก่อนอื่นก็แวะไปดูนิดนึงนะ ช่วงนี้ bond yield ของอเมริกาผลการเจรจาการค้าดีเกินคาด
ครับ
แล้วก็มองเป็นโอกาสลงทุนในหุ้นของ tech จีนนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแวะไปดูนิดนึงก่อน มีเรื่อง bond yield อเมริกาที่มันดีดขึ้นมาจากการที่เฟดนะ ยืนยันการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ส่งความผันผวนนะ ตลาดบอนด์ไทยก็ยังผันผวนอยู่อีกเล็กน้อยนะ สำหรับท่านนักลงทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ไทยผมคิดว่าความผันผวนจากนี้ไปจะไม่มากเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ bond yield สิบ ปีก็ใกล้ๆกับ หนึ่งจุดแปด เป้าหมายของที่ทาง Finnomena เนี่ยมองเอาไว้แล้วอ่ะไปกลับไปที่กลยุทธ์การลงทุนของเราต่อดีกว่า ผลการเจรจาสหรัฐและจีนนะ ที่มันดีข้อแรกนะ ภาษี ห้าสิบเจ็ด เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จีนส่งออกไปสหรัฐ อันนี้เป็นข่าวดีที่เกินคาดมากๆ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครคาดว่าจะมีการลดภาษีเกิดขึ้นนะ สะท้อนเหมือนกันนะว่าจริงๆสหรัฐก็ยังต้องพึ่งพาจีนอยู่นั่นเองนะฮะ แล้วก็ข้อตกลงเรื่อง Rare Earth นะ ก็คือจีนจะระงับนะ มาตรการควบคุมการส่งออกแร่หายาก รวมไปถึงเทคโนโลยีในการแปรรูปให้หนึ่งปี ก็คือง่ายๆคือจีนยอมให้ผู้ผลิต Rare Earth อื่นผลิตได้แหละในที่สุดนะ แล้วก็จีนเนี่ยตกลงซื้อถั่วเหลืองสหรัฐ อันนี้ข่าวยังไม่ค่อยชัดเจนแต่ผมว่าซื้อนะ น่าจะน่าจะมีการซื้อ ส่วนเรื่องชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย อเมริกาเนี่ยออกมาพูดอย่างนี้ทุกคนบอกว่า ก็คือจะเป็นตัวกลางตัวกลางให้อำนวยความสะดวกให้แต่ถ้าชิปขั้นสูงไม่ให้นะ แต่ผมเดาว่าจีนจะไม่ซื้อนะ เพราะจีนเขาชัดเจนแล้วว่าจะพึ่งพาตัวเองนะครับ ราคา rare earth เนี่ยก็ปรับขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ หลังผลเจรจาการค้านะ ทุกคนก็ลุ้นกันอยู่ แล้วก็มีโอกาสนะ ถ้าเกิดว่ามันแนวรับนะที่จุด retracement สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยที่เห็นในรูปตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเอ่อเอาอยู่ตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่มันจะ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ จีน A share เนี่ยก็คาดว่าน่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องนะ ผมแวะไปดูพอร์ต เอ ดับเบิลยู เอส ผมเนี่ยกองทุนจีนที่เข้าลงทุนไปก็บวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จีน A share จะฟื้นตัวขึ้นมา ถือว่ามีโอกาสที่ดีผลจากการเจรจาการค้าก็ทำให้เศรษฐกิจจีนดูดีขึ้น แต่ตัวที่ผมเล็งเอาไว้เนี่ยก็คือตัว tech จีนนะ ฮั่งเส็ง Tech Index เนี่ยตรงเนี้ยก่อนหน้านี้มันปรับฐานตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกราฟปลาย week นะ มันลดลงมาตรงนี้ให้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ แอบมองอยู่กองทุนหนึ่งแล้วก็ประกอบกับไปเมืองจีนมาด้วยนะฮะ แล้วก็ไปใช้เวลาอยู่กับแอปจีนมาเยอะจริงๆนะ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน
ก็เลยเป็นกองทุนนี้ครับที่มาออก Morning Brief เมื่อ สัปดาห์ก่อนนะ ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นกอง เค เอฟ China ที เท็น Plus นะฮะ คือที่ชอบก็คือ อยากลงทุนใน tech จีนแต่ไม่ใช่แค่ เอ ไอ อย่างเดียว เพราะว่าจีนเนี่ยเขากำลังเน้นเรื่องการบริโภคภายในประเทศด้วยนะครับ อันนี้คือเขาลงเป็นฮั่งเส็ง Tech Index สิบเอ็ด บริษัทนะ ไม่ใช่ สิบ บริษัท เป็น สิบเอ็ด บริษัทที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็หลังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันย่อตัวลงมาทุกคนเห็นไหม มันย่อมาให้เราเนี่ยมาซื้อแถวๆ สิบ บาท นะ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ชอบเพราะว่าส่วนหนึ่งก็แรงกดดันเรื่องอ่าปัญหาเรื่องการค้าใดๆก็ตามนะครับ ไปดูกัน สิบ ตัวมีอะไรบ้างก็มี Tencent Alibaba Kuaishou Meituan นะฮะ เจ ดี ดอท คอม e-commerce นะไอ้ Kuaishou เนี่ยเป็นเป็นโซเชียลมีเดีย Meituan เนี่ยเป็นเน้นแอปส่งอาหารนะ ซึ่งผมไปใช้มาจริงๆที่จีนนะครับ Xiaomi บี วาย ดี อ่ะรถไฟฟ้าก็เป็นธีมนะ Anti Involution นะที่รถไฟฟ้าน่าจะดี NetEase คือเกม ก็คนจีนก็เล่นเกมเยอะจริงๆนะครับ เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยธีมของเรื่อง เอ ไอ Li Auto และอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆนี่ ทริป ดอท คอม มีใครเคยใช้ไหม คือพอไปเที่ยวจีนแล้วรู้เลยว่าใครไปเที่ยวจีนยังไงก็ต้องใช้แอปนี้นะครับ Kuaishou เนี่ยเป็นตัวตัวนี้นะ คล้ายๆ TikTok ในจีนนะกำลังมาแรงมากๆ ส่วนเหมยถวนเนี่ย ผมถึงขนาดไปขอยืมเบอร์โทรศัพท์ของ อ่า concierge ที่โรงแรมนะเพื่อลงแอปเหมยถวน เพราะว่า ไอแอป A-Map อ่ะมันรีวิวร้านอาหารไม่ได้เรื่องเลย แต่พอไปเหมยถวนนะโอ้โหร้านอาหารร้านหนึ่งคนรีวิวเป็นหมื่นๆคนอ่ะมันคือ Google Map ในเวอร์ชั่นของจีนชัดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการบริโภคจีนมานะแอปเหมยถวนเนี่ยน่าจะมา อีกอันนึงคือ ทริป ดอท คอม นะได้ใช้ก็เพราะไปจีนเนี่ยแหละ แล้วที่จีนเนี่ย เอ่อ ทริป ดอท คอม อ่ะมันเป็นแอปเดียวที่มันเชื่อมกับ A-Map พอมันเชื่อมกับ A-Map คือที่นู่นมันใช้ Google Map ไม่ได้ ใครไปจีนก็ต้องใช้ ทริป ดอท คอม พอใช้เสร็จเนี่ย ตอนนี้กำลังวางแผนทริปถัดไปเนี่ย ไปถูกใจไอ้ตัวฟังก์ชันที่มันเอา มันวางแผนไว้ว่าจะต้องเดินทางจากไหนไปไหน ใช้เวลากี่นาที แล้วก็ต้องไปจองตั๋วจองอะไร เฮ้ยมันสะดวกดีนะ มีใครติดใจ ทริป ดอท คอม กับผมบ้างไหม เมื่อเปรียบเทียบกับที่เคยใช้ Booking หรือ Agoda ที่ผ่านมา แล้วก็ NetEase ที่เป็นเกม ซึ่ง เค เอฟ China ที สิบ Plus เนี่ย เนี่ยมี Trip คือมันไม่ได้มีแต่ เอ ไอ อ่ะ คือเขาเอา Top สิบ Market Cap ที่มีสภาพคล่องในจีนเนาะ มีนี่ ทริป ดอท คอม Tencent เนี่ยเรารู้จักอยู่แล้ว มี บี วาย ดี นะ ทีม Anti Involution นะครับ Xiaomi เนี่ยเรารู้จักดีอยู่แล้วนะ มีทีม Gaming นะ Gaming ก็เป็นทีมหนึ่งที่ผมชอบนะ มีทีม เอ ไอ ก็คือ Alibaba กับ เอส เอ็ม ไอ ซี มีเหมยถวนนะ ที่บอกเลยไม่รู้คุณผู้ชมเวลาไปจีนได้ใช้แอปเหมยถวนหรือเปล่า แต่บอกเลยว่า ของมันต้องมีจริงๆนะแล้วผมโชคดีมากที่ตอนนี้ลงทะเบียนได้เพราะว่าถ้าใช้เบอร์มือถือไทยลงทะเบียนไม่ได้นะครับมี เจ ดี ดอท คอม เป็น e-commerce นะมี Kuaishou เนี่ยที่เป็นโซเชียลมีเดียสไตล์ TikTok ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่นะแล้วพอดูตัว พี อี ต่างๆแล้วเนี่ยเออมันก็ไม่ได้แพงเกินไปยังถูกกว่าหุ้นสหรัฐพอสมควรนะครับก็เลยเป็นกองทุนแนะนำนะครับที่ add เข้ามาใน Contrarian Call ก็คือ เค เอฟ China ที สิบ Plus นะครับลงทุน สิบเอ็ด อันดับแรกในฮั่งเส็ง Tech Index นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่อ่ะได้ไปใช้มาด้วยตัวเองแล้วคิดว่าถ้าจีนจะเน้นการบริโภคในประเทศเนี่ยบริษัทเหล่านี้น่าจะเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นตัว เค ที Bond นะผมไปเช็คดูแล้วนะอ่าก็บวกอยู่พอสมควรเลยนะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะก็คิดว่ากระสุนที่รอใช้นะมีโอกาสได้ใช้แล้วก็โยกมาลงทุนในตัวเอ่อ เค เอฟ China ที เท็น Plus นะครับนั่นเองนะครับสำหรับตัว Dynamic Contrarian Model นี่ก็เป็น คำแนะนำการลงทุนล่าสุดนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
ครับก็ ล่าสุดนะครับแนะนำปรับเพิ่มนะครับสัดส่วนการลงทุนกับกองทุน เค เอฟ China ที เท็น Plus นะครับสำหรับ FundTalk The Contrarian Call วันนี้นะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ